นี่ ไปกันต่อครับ ตัดมาอีกคลิป เห็นสองคันนี้แล้วอยากเอาไปขับในสนามมากเลย ล้มมานี่ยุ่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันนะ นี่เราจะไปหาคนดีกันใช่ไหมครับ
คนดีค่าย
เมื่อกี้เราไปเจอผู้คนบ้าแล้วครับขี่ซูนะครับ
ผู้ดีกัน
อันนี้
ค่ายผู้ดีต้องดูคติ
นี่ครับ ผู้ดีสมัยก่อน
ผู้ดี
นี่ครับสองคันนี้ผู้ดีสมัยก่อนนะครับผม โหนี่รถยุคไหนก็ไม่รู้นะครับ โหดูดิ เอาไปขี่ในกรุงเทพนี่สงสัยจะ สงสัยรถจะมองกันคนจะมองกันเยอะครับคือ เห็นS1000กับเห็นคันนี้นี่คนจะไม่มองS1000นั่นดิ
มองอันนี้อย่างเดียว
มองคันนี้ตัวอะไร
มายังไงเนี่ย
โห
แต่มันดูคลาสสิกที่แบบมีความโดดเด่นในตัวมาก
แต่ละคันนะ ขายป่ะเนี่ยเดี๋ยวนะอยากรู้มากเลยครับ โหนี่รถประเทศอังกฤษนะครับ มีม้าด้วยครับข้างหน้า แล้วก็ เราเดินไปเรื่อยๆนั้นฟอร์ดครับ
ใช่รถที่ออกแบบ
รถเก๋งเราไม่ยุ่งครับวันนี้นี่โอ้โห รถไฟฟ้าครับ คันเท่าไหร่วะเนี่ย น่าสนมากครับแล้วก็ มี ข้างหน้าเป็น ถ่ายรถยนต์ด้วยก็ดี <laughs> นี่ครับพอช นี่ก็เจอประจำครับบนท้องถนนครับ ชาตินี้เราคงไม่ได้ขับครับแล้วก็มา นี่ครับรถ อะไรวะ
คันนี้มันเท่าไหร่นะ
น่ารักมากเลยรถ นั่งได้คนเดียวปะเนี่ย
สองคนมั้งพี่
สองปะ
คนเดียว
<laughs> คนเดียวโอ้โห รถนี้เห็นแก่ตัวนะ โอ้นี่ถ้าโสดมานี่ไม่รู้จะรับคนไปไงนั่งตักแล้วกันครับ
นั่งดูคนได้นะ
รถไฟฟ้านะครับไฟฟ้าโอ้โหดูดิเฮ้ยเจ๋งว่ะ เหรอนั่งได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยเราขับรถนี้ไปทำงานนะ เจ๋งว่า โอ้ยเฮ้ยหลังได้สองคนน่ะ ข้างหน้าคนเดียวครับ
อันข้างหลังได้อีกสองคนข้างหลังได้อีกสามคน
อีกหน่อยคันนี้ไปทำงานมุดได้อยู่มั้ย
มุดสบาย
อุ้ย
คันละ
คันละเท่าไหร่เนี่ย
แต่ว่ารถไฟฟ้าในไทยมันแพง
นี่ครับรถไฟฟ้าแพงก็ซื้อรถไฟฟ้าเองเลยครับ นี่ครับ Ranger ครับ Land Rover ครับโทษทีครับ Porsche ครับผม นี่ สวยมากครับ นี่ครับ ชาตินี้เราไม่ได้ขับหรอกครับ เราไปขับมอไซค์ดีกว่า ฟอร์ดมีแต่ฟอร์ดนี่ไม่มีมอไซค์ <laughs> ไม่สนใจทำมอไซค์เหรอฟอร์ด มอไซค์ยี่ห้อฟอร์ดนี่ถ้ามีนี่ก็แปลกดีนะครับจริงๆมอไซค์น่าทำเนาะ มอไซค์ขายเร็วกว่าขายดีกว่ายอดเยอะกว่านะ เมื่อกี้พี่เจอพี่คนหนึ่งอ่ะน่าจะอายุเยอะพอประมาณละ เดินมาถึงมาบอกหน้าคุ้นๆ <laughs> เขาบอกว่าจะออกรถยกมอไซค์ บอกเรากรุงเทพมันรถติดไง
อยากจะจัด CBR 650
หรือเราจะไปรถบรรทุก Z800 แล้วกลับบ้านเนี่ย แล้วก็เอารถลงไปขับต่อ เราถ่ายนี่ครับ โอ้ย สายลั่นครับสายลั่นชัตเตอร์ <laughs> นี่ครับ ถ้าเราเดินตัดหน้านี่เราจะเสียมารยาทมากครับเรายืนถ่ายตรงนี้กันครับ นี่ครับ ดีนะครับปีนี้พริตตี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยสวยแบบเรียบๆอะไรเงี้ยสบายๆสไตล์พริตตี้ครับ ทุกคนนี่เป็นปกคลิปแน่นอน <laughs> หา นี่ครับเราจะซูมทำไมครับเราเดินเข้าไปดีกว่า
สีแสบตามากเลย
คันไหนนะโอ้โห เอามอไซค์ไปทำสีนี้เลยดีไหม <laughs> M slash โครเมียม สวัสดีครับ ยิ้มให้ channel ผมหน่อยครับผมโอเคครับผม ครับ
สายลั่น
สายลั่นชัตเตอร์เนี่ย นี่ครับสายลั่นมากันเต็มเลยครับวันนี้ ไม่มีมอไซค์ครับลั่นชัตเตอร์อย่างเดียว
ขับน้ำหลังแล้วความรู้สึกเป็นไงเนี่ย
นี่ครับ ลองซุ่มมองหลังนิดนึงครับ ใส่สร้อยคอสวยเลยครับ สวยใสสไตล์ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ไปต่อครับนี่เรามาดูรถหรืออะไรเนี่ย ก็คันนี้ครับแจ่มมาก
แสบตามาก
ขอเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ เหมือนเป็นแฝดกันเลยนะ โห เป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะ
สีใสนี่สะท้อนเข้าตาเลย
ดูแป๊บนึง สติกเกอร์ปะ เนาะน่าจะสติกเกอร์เนาะ
ฟิล์มครับพี่ เป็นสติกเกอร์
โหแล้วถ้าเกิด เป็นรอยมันก็ไม่สวยแล้วเนาะดูดิ
ตอนคืนกระพริบไฟปิ๊บ
รอยเยอะ ใครเปิดไฟหลังมาจ้าๆนี่โดนคืนแน่นอนครับ
เข้าตัวเอง
นี่ครับ รถอลามเลยครับสวย ไปหุ้ม M slash บ้างดีไหมเนี่ย เราเดินไปต่อครับ เข้ามาเลนกลางดีกว่าครับ นี่กองทัพทีมงานไหนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหลบสายไฟก่อนครับเอาเล่นกระโดดยางหรือเปล่าครับ นี่สิงห์ฮะสิงห์โอ้
เฟอร์รารี่
ของสิงหานะครับเนี่ยสิงห์ เฟอร์รารี่ครับทะเบียน12หรือเปล่าครับ สมัยก่อนที่ทำงานก็เห็นทุกวัน <laughs> เห็นบ่อยครับ ป่าตรงข้ามบ้านเขา <laughs> บ้านเบียร์สิงห์ แล้วคันนั้นอะไรเรือหรือเปล่า Formula 4เหรอ เรือหรือเปล่าเนี่ยเรือหรือเครื่องบินครับ ทีมสิงห์นะครับผม Formula 4ครับ Power Boat ครับสุดยอดครับ โหท่าทางจะแรงมากเลยนะครับ โห แรงม้า60ความเร็วสูงสุด70ไมล์ต่อชั่วโมงครับ
70 ไมล์
โอ้โห
ใช่ครับแต่มันก็เร็วในน้ำอ่ะ
70ไมล์แล้วก็เดี๋ยวแวบมาดูรถอะไรนี้อะไรวะเนี่ย โกคาร์ทหรือเปล่าครับ ในโกคาร์ทปะ
โกคาร์ท
โหที่ดูที่นั่งนี่ยังกับกะละมังอาบน้ำ
แขนไหมเลย
<laughs> ที่นั่งเป็นแค่นี้เหรอ โอ้โหมันจะ
เอารถแข่งกันเล่นๆใช่
ก็ โหนี่แบบประยุกต์ไทยประยุกต์เลยนะเนี่ย
ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์เลย
นี่
ท่อนี่ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยรถเล็กๆท่อใหญ่นะเนี่ย ก็น่าขับถ้าจะแรงเหมือนกันนะครับ
ขับได้
เราไป ถ่ายโอ้นี่จากัวครับ วน นี่ครับ ดูวน เดี๋ยวเราตัดเป็นในคลิปดีกว่า
ยาวเกิน